ผู้ชนะสิบทิศตอนที่สี่สิบห้า หึงระหว่างคนทั้งสี่ตอนที่สอง ฝ่ายตะละแม่กุสุมากับสอพิญญาซึ่งเดินสนทนากันนั้น ครั้นเวียนกลับมาใกล้ที่พระอัครเทวีประทับแล้ว พระราชธิดาได้คิดว่า แม้นหวนกลับเข้าไปให้พระราชมารดาปะหน้าก็กักตัวไว้สนทนาด้วย กำลังมีเรื่องอื่นข้องอารมณ์ชะนี้ รังแต่จะรำคาญใจเปล่า จึงขอตัวแก่สอพิญญาว่า เชิญท่านกลับไปในที่ประทับแต่ผู้เดียวเถิด ข้าพเจ้าปรารถนาจะกลับขึ้นตำหนักก่อน ว่าแล้วมิรอให้สอพิญญาทัดทาน ออกวิ่งน้อยๆละจากไป อนุชาพระเจ้าหงสาวดีฉุกคิดว่า ถึงหากเราไปสนทนากับพระอัครเทวี ผูกน้ำใจฐานเด็กเคารพผู้ใหญ่ไว้ ก็ไม่เห็นเสียหายที่ตรงไหน จึงกลับเข้าไปหาพระอัครเทวี เจรจาพาทีต่อกันไปตามทำนองการ ส่วนพระราชธิดาเมื่อผละจากสอพิญญา แล้วเดินจนใกล้ที่ขุนวังพร่ำปากอยู่กับนางอเทตยา แต่เดิมนั้น พระราชธิดาเมื่อพลั้งปากตอบขุนวังไปโดยงอนแล้วก็ได้คิด วิตกไปว่า เจ้าหนุ่มจะเก็บไปน้อยใจได้ หมายใจไว้ว่า จะตามให้พบตัวแล้วกล่าวคำง้อขอโทษเสีย แต่พอมาเห็นทั้งคู่ยืนอยู่กระนั้น อัธยาศัยแต่ละแม่หนักไปด้วยพิษหวง ความซึ่งตั้งใจใฝ่สงบแต่เดิมมาก็ละลายไปสิ้น ปราดเข้าไปใกล้คู่สนทนานั้น หน้าบึ้งไม่กล่าวคำใด เจ้าหนุ่มก็ในเดียวกัน โทสะอันเกิดแก่แต่ละแม่เป็นผู้ก่อ นางอเทตยาทำให้เพลินจนเกือบจะลืมแล้วนั้น ครั้นเห็นตัวการมาใกล้ตนดังนั้นก็ฉุกแค้นขึ้นมาอีก จึงแกล้งทำเหมือนไม่เอาใจใส่กับแต่ละแม่กุสุมา ประดุจว่าที่นั้น ตัวยืนกับนางหลานหลวงโดยลำพัง เอื้อมมือตัวไปเกาะไว้กับไหล่นางอาเทตยา แล้วว่าให้ดังพอได้ยินกันสามคนว่า อันยามเย็นตะวันใกล้จะลับทิวไม้ชะนี้ แดดอ่อนมีรัศมีจับไม้ดอกเป็นงาม ข้าพเจ้านี้ถึงเป็นชาย ก็มีใจรักชมพันบุปผานัก จึงใคร่ออกปากขอวอนสักข้อหนึ่งว่าสืบไปในเวลาจะตะวันตกดินดังนี้ ขออย่าให้อเทตยาแม่ลงสวนเลย ข้าพเจ้าจะได้ใฝ่หาความงามจากไม้ดอกได้สมปรารถนา หลานหลวงฟังขุนวังกล่าวสับสนฟังไม่เข้าใจถึงแก่นความ จึงย้อนถามว่า ถ้าหากข้าพเจ้าออกเล่นอุทยานด้วยแล้ว จะทำให้ท่านเสียประโยชน์ในการชมดอกไม้ด้วยข้อใด ท่านเป็นชายเสียซ้ำ วิตกหรือว่า ข้าพเจ้าจะแย่งท่าน เจ้าขุนวังแซงยิ้มเหมือนหนึ่งกำลังเบิกบานใจเป็นที่สุด จับที่ต้นแขนแม่อเทตยาดึงแต่พอเบา ให้เคลื่อนตามตัวเข้ามาข้างทางเดิน ใกล้พระราชธิดาเข้าไปยิ่งกว่าเก่า โน้มมะลิซ้อนดอกใหญ่ในกระถางข้างทาง มาเทียบกับเนื้อแม่หลานหลวงแล้วว่า ผิวเนื้ออเทตยาแม่นั้น ขาวละเอียดอ่อน เทียบกับไม้ดอกในกระถางนี้แล้ว ก็ดูเหมือนหนึ่งมะลิซ้อนกลับดำไปเสียสิ้น ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงวอนท่าน อย่าพลอยลงเล่นอุทยานในยามเย็นชะนี้เลย มาดว่าท่านไม่เชื่อขืนลงมา ข้าพเจ้าจะมัวแต่ตั้งตามองท่านมิเป็นอันชมพันบุพชาติอื่น แม่หลานหลวงต้องถ้อยคำเจ้าหนุ่มยอลึกซึ้ง ก็แสนโสมนัส หวยอายจนไม่อาจออกวาจา แต่พระราชธิดาพระเจ้าแปรโมโหจนตาพร่า เพราะท่าทีที่มังฉงายสนองแก่นางอเทตยานั้นเปรียบอย่างเป็นภรรยายอดสวาทก็ไม่ปาน ยิ่งเจ้าหนุ่มกระทำแย้มสวนซิกซีแก่สตรีอื่น มิได้หันมามอง หรือใฝ่ใจแก่นางทั้งที่ยืนอยู่ห่างไม่ถึงสามก้าวดังนี้ แต่ละแม่กุสุมาพลุ่งพล่านประหนึ่งกองเพลิงไว้กลางดวงใจ พอเจ้าหนุ่มออกปากชวน และจูงนางลูกผู้น้องจะเคลื่อนไปจากที่นั่น พระราชธิดาอดโมโหสืบไปอีกไม่ได้ ก็ผลุนเข้ากระชากพรากเอานางอเทตยา ให้หลุดจากที่จับมือยื้อแขนกับขุนวังโดยกำลังแรงแล้วว่า นี่หรือ หน่อเนื้อเชื้อสุขุมารชาติอันประเสริฐกว่าสตรีตระกูลอื่นทั้งสิ้นในเมืองแปรเพียงแต่ตัวเป็นต้นเหตุให้ชายวิวาทกันและกระทำละเมิดคู่มั่นก็ชั่วอยู่แล้ว ยังจะชั่วยิ่งไปกว่านั้นซ้ำอีกเล่า แม้นเทียบแล้ว ก็ไม่เห็นต่างไปกว่าสตรีอันหาตระกูลมิได้ เป็นสาวพึ่งรุ่นชันษาเท่านี้ ยางอายอันควรมีประจำตัวก็หามีไม่ แล้วยอมให้ชายยุทธมือถือแขนประโลมสารวรได้ทั้งที่ไม่ได้อยู่กันตามลำพัง ถึงหากไม่เกรงเราในศักดิ์พี่ ก็ควรที่จะกระดากไว้บ้าง ในฐานที่เกี่ยวกันให้คนอื่นเห็น ความปฏิพัทธ์เยี่ยงชู้สาวก็ทำนองนี้ แม้จะกระทำกันในที่ลับ น้ำใจกุลสตรีทั้งปวง ก็ยังรู้สึกเหนียมอายแก่ผีสางเทวดา แต่อเทตยานิสามนัก จึงปล่อยให้ยางรักทำลายยางอายจนหมดสิ้น ประพฤติความงามหน้าเพียงนี้แล้ว อย่าเรียกเราว่าเป็นพี่อีกสืบไปเลย เจ้าหนุ่มหมายใจไว้แล้วว่า ถ้าหากพระราชธิดากริ้วตนหรือต่อนางอเทตยาประการใดก็ดีจะหักเอาด้วยความโกรธและพานทะเลาะบ้าง ไม่ยอมลดราวาศอกให้แม้แต่น้อยหนึ่ง ครั้นเห็นแต่ละแม่ทำอาการดังจะถลันเข้าฉีกเนื้อนางผู้น้องสมคเนดังนั้นก็ยิ่งยินดี โอบองค์แม่หลานหลวงด้วยแขนซ้าย ปลุกปลอบอย่าให้บังเกิดความหวาด แล้วมือขวาก็ยกขึ้นเท้าสะเอวหัวเราะเป็นทีเย้ยว่า ทั่วแผ่นดินในบริเวณแม่น้ำอิราวดี อันเรียกชื่อผู้กามประเทศนี้ ลูกสาวท้าวพญามหากษัตริย์องค์ใด จะปากกล้าเหมือนลูกสาวพระเจ้าแปรคงหามีไม่เป็นแน่แล้ว ซึ่งท่านมาขึ้นเสียงชะนี้ จะยกตัวทางอ้อมให้ข้าพเจ้าเที่ยวสรรเสริญหรือ ว่านางนั้น กระทำกิริยาแผดสุรสิงหนาฏ น่าเกรงขามซะยิ่งกว่านางพญาสิงห์ เสียงท่านเป็นแต่เพียงน่ากลัว แต่เราจะได้กลัวจริงจังก็หาไม่ เพราะทั้งเราและอเทตยาน้อย ทนงตัวอยู่ว่า ยังไม่ได้ประกอบกรรมใดอันเป็นสิ่งที่ผิด แต่ละแม่สั่นเทิมไปทั้งตัวด้วยฤทธิ์แค้น ชี้หน้าเจ้าหนุ่มไม่ได้มีอันเกรงใจแล้วว่า ท่านนั้น อย่าทนงว่าตัวไม่ได้กระทำผิด และความชั่วของท่านนั้นเกินกว่าฝ่ายหญิงซะด้วยซ้ำ นี่หรือคือจะเด็ด พี่เขยพระเจ้าตองอู ความประพฤติเยี่ยงนี้ในตองอูนิยมกันหรือว่างาม แต่ในเมืองแปรนี้ เห็นค่าตัวท่าน ว่าหย่อนกว่าคนซึ่งได้ชื่อว่าผู้ชายทั้งปวง อับจนไม่มีคนเอออวยแล้วหรือจึงต้องแย่งหญิงอันเป็นสิทธิ์ของผู้อื่น เจ้าของเขาจับได้คามือจนถึงวิวาทเกือบล้มประดาตายเมื่อครู่นี้เอง ยังจะมีแก่ใจมาล่วงล้ำสิ่งที่เขาหวงอีกต้องคอหนักไปด้วยกิเลสเหลือประมาณแล้ว จึงกล้าทำการอย่างขุนวังทำได้ ซึ่งเสียงเราท่านไม่กลัวก็ยอมเชื่อแล้ว แต่ความละอายต่อบาป ท่านยังไม่ละอาย ก็แล้วท่านจะกลัวเสียงเราด้วยเหตุใด ขออย่าให้เราได้พบคนเป็นชู้ขันหมากเขาดังนี้เลย ขุนวังก้าวเข้ามาประชิดประจันหน้านาง จับไหล่ลูกหลวงไว้มั่นทั้งสองมือแล้วว่า กุสุมาจงพิจารณา และรู้จักชายผู้นี้ไว้ เรานี้ไม่ใช่รู้จักศีลพล่อยแต่เพียงปาก เราพึงเพ่งเล็งศีลต่อเมื่อประกอบเหตุผลแล้ว อันการเป็นชู้นี้ อย่าว่าแต่เป็นชู้ขันหมากเลย มาดว่าจะเป็นชู้ละเมิดสิทธิ์เจ้าผัว แม้นชอบด้วยเหตุผลแล้วเรานี้ก็ไม่ได้คิดเกรง และไอ้ถ่อยสอพิญญานี้ มั่นหมายจะอุปพิเศษกับนางอเทตยา โดยใจสมัครของอเทตยาหรือ ข้อนี้พระราชธิดาก็แจ้งแล้วทั้งสิ้น เป็นความสมัครใจของพระเจ้าอยู่หัวดอก อเทตยา จึงเป็นของชายอื่นแต่เพียงประเพณีจูงไป ส่วนน้ำใจนางนั้นยังเป็นของนางอยู่ ฉะนั้นถ้านางจะเบนน้ำใจมาที่ข้าพเจ้า หรือว่าข้าพเจ้าจะเป็นฝ่ายจูงน้ำใจนางให้เบนมากับตัวชนี้ พิเคราะห์กันด้วยทำนองเหตุและทำนองผล เห็นว่าผิดยิ่งนักเทียวหรือ แต่คนอีกจำพวกหนึ่ง ใจตัวไม่ได้เป็นอิสระ มอบหมายให้แก่ผู้ใดผู้หนึ่งแล้ว แต่ใจคนผู้นั้นไม่คงที่หันเหมามีอันปรวนแปรไป ถึงหากคนคนนั้นจะไม่ได้ถูกประเพณีมั่น แต่น้ำใจตัวถูกมั่นไว้ซึ่งกันและกันแล้ว ตัวอย่างเช่นกุสุมานี้ ถึงหากไม่เคยมั่นเป็นพิธีไว้กับชายใด แต่ความจริงนั้นท่านปลงใจไว้กับชายอื่น ถ้าความเป็นดั่งที่ข้าพเจ้าอ้างมานี้ วานตะละแม่คนฉลาดตัดสินใจข้าพเจ้าด้วย ฝ่ายใดจะชั่วดียิ่งกว่ากัน แต่ข้าพเจ้านั้นสติปัญญาน้อย เห็นว่าถึงหากหญิงประเภทอเทตยาจะชั่ว ก็เพียงที่ละเมิดประเพณี ควรจะเป็นรองหญิงจำพวกที่กล่าวทีหลัง เพราะหญิงจำพวกหลังนี้ ละเมิดสัจธรรมและความจริง ซึ่งพระราชธิดาท่านว่าเราและอเทตยาชั่วนั้น ข้าพเจ้ามาสงสัยว่า ยังมีคนอื่นชั่วหนักกว่าเราหรือไม่ หากท่านตรองไม่ออกในคำถามนี้ ก็จงเดินไปปรึกษาถามไถ่สอพิญญาเถิด เสาะหาละเมาะไม้เงียบสงัดสติปัญญาจะได้แตกฉานเห็นแจ้งในรูปปัญญาของข้าพเจ้าที่ว่ามาราชธิดา แจ้งในคำประชดว่า ขุนวังเครียดแค้นความที่ตัวเดินเคียงคู่สอพิญญาเมื่อกี้ แต่จะกล่าวแก้ไปประการใดไม่ได้ถนัด พูดมากความไปก็เหมือนจะเผยความในระหว่างตัวกับขุนวัง ออกมาให้ลูกแม่น้าแจ้ง แต่ละแม่กุสุมาก็อัดอั้นไม่อาจออกปากตอบถ้อยคำแก่มังชงายขุนวัง แต่ขุนวังแปรกิริยานางไปทางหนึ่ง คิดว่าพระราชธิดาคงอับจนแก่ถ้อยคำจะแก้ตัวสืบไป ลงเอาว่าที่ตนกล่าวหาแต่ละแม่นั้น คงเป็นความจริงแล้ว หาไม่ไหนเลยจะนิ่งอั้นอยู่อย่างนั้น ยิ่งคิดน้ำใจแค้นก็ยิ่งกำเริบ แล้วขุนวังก็จูงมือนางหลานหลวงกลับขึ้นตำหนักเสีย ราชธิดาพระเจ้าแปร เห็นคู่สวาทตัวกระทำเอาถึงเพียงนี้ก็น้อยใจ หากเอาด้วยขัตติยมานะ คมโศกแซงทำสีหน้าชื่น เดินกลายเข้าในหมู่นางข้าหลวง มิให้เป็นที่ผิดสังเกต